สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน ฝนตกพี่น้อง ประมาณตอนนี้ช่วง 11 โมงกว่าๆ 12 โมงฝนตก บรรยากาศน่านอนอีหลีพี่น้อง ตกแฮงๆ เนาะ ถ้าตกแฮงๆ นี่ปูปลาสิเริ่มลองแล้วบัดนี้พี่น้อง ตกงามอยู่ บ่อนฟ้าก็บ่ฮ้อง แต่ว่าคักแล้วนะนี่นะ บรรยากาศก็ง่าย คันแบบนี้ก็มีแต่นอนเว็นเท่านั้นละ อันน่าสิเป็นอ้ายบ่าวชัยเนาะ อ้ายเฮา หรือว่าแบบอ้ายแบบลูกป้าลูกลุงเนาะ แม่อันลาวเป็นเอื้อยพ่อเฮา ซ่อมล้างรถแบบน้ำฝนตัวนี้คัก ฝนตกงามอีหลีเด้อพี่น้อง ฝนตก เอ้ย มีหนาวบ่ มีหนาวบ่ โอ้โห โอ้ คักอีหลีแน่เนาะ หนาวแต่ว่ามันได้โอกาสพี่น้อง มันยังบ่ได้เปิดน้ำใด หนาวแต่ว่ามันได้โอกาสเนาะ มันยังไม่ได้เปิดน้ำ <laughs> ฮู้ แจ๋วอีหลีเด้อพี่น้อง คักอีหลี หนาวอยู่แต่ว่า มันก็ได้โอกาสเด้ เฮาบ่ได้เปิดน้ำใดก็ประหยัดน้ำไปในตัวเนาะ นี่น้ำฝนลงมา แล้วแต่ดนแล้วแต่ว่าบ่ว่างเนาะ คงสิว่างมื้อนี้ ล้างเก็บแล้วบาดนี้ ขัดถูสวีวัน ชีวิตบ้านเฮาเนาะ โอ้ ม่วนนะ เดี๋ยวฝนตกกับบรรยากาศแบบบ้านนอก บ้านนอก ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง อ้ายยังโสดได๋ โสดคือเฮานี่แหละ อ้ายเฮาก็ยังโสด แต่ว่าอ้ายเฮาก็บ่ได้ลงกรุงเทพดอกพี่น้อง เพราะว่าอยู่กับแม่เนาะ สิลงก็มันยากเด้ บ่มีผู้อยู่นำแม่ ก็สิมีแค่ป้าเนาะ แล้วก็อ้ายสองผู้ชายนี่แหละสองคนนี่ แต่ว่าญาติพี่น้องกันนะอยู่ แต่ว่าอยู่กับเป็นครอบครัวนะ ว่าซั่นซะ เป็นครอบครัว แล้วก็นี่แหละสองคนนี่ สองอ้ายน้องอยู่นำแม่ตั้งแต่ผู้ใด ขยันกะด้อนี่นะ สุดยอดเลยนี่ สองอ้ายน้อง ขยันขนาด เฮ็ดนาสองคน ถามกับแม่นั่นแหละ สิหาเงินมาซ่อมเฮือนก็คือว่าแล้วเนาะ มันบ่ได้มีโอกาสลงกรุงเทพเด้ จักสิเฮ็ดแนวใด คันลงไปบัดแม่บัดสิอยู่ผู้เดียว อยู่แบบพอเพียงนี่แหละ ได้ส่ำใดใช้ส่ำนั้นเนาะ เฮ็ดเองเฮือนก็ข้างล่างน่ะ ก่อเอง มุงเอง เทเอง แต่ว่างบที่สิสร้าง ที่มาเฮ็ดก็คือว่าพอแฮงแล้ว สิมาจ้างช่างอีก เลยเฮ็ดเอง โอ้ เป็นได๋ ยอมรับ เขาเฮ็ดเป็น เฮ็ดเก่ง ดุขยัน แต่ว่าได้เปิดน้ำคือเก่า เพราะว่ามันทั่งบ่แฮง ฝนก็แฮงอยู่ ก็คือว่าแล้วมันก็ฮ้อน มันก็ออกบ่ทัน ต้องเปิดด้ามใด ป๊าด ทนกะด้อ เฮาสิบ่ไหวดอก มันหนาวเกิน ล้างตอนนี้ ว่าเรื่องเฮือนอยู่เนาะ ไผก็อยากมีอยากได้แล้ว แต่ว่าในเมื่อเฮายังครบ 32 ส่วนเนาะ เฮาก็หาไปสู้ไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาบ่ยอมแพ้สักอย่าง สักมื้อมันก็ต้อง ผลมันก็ต้องสำเร็จเนาะ คือกับปลูกไม้หั้นแหละ คือกับปลูกฮองหั้นแหละ ปลูกถั่วหั้นแหละ เดี๋ยวสักมื้อมันก็ต้องมีผลผลิตออกมา ก็คือว่าแล้ว แต่เฮานี่ก็ยังพอแฮงล่ะ ที่เฮาเฮ็ดยูทูบ ถ่ายยูทูบลงคลิปนี่ก็ เพื่อสิได้บัตรเติมเงินมาลงคลิปนี่ก็ ป๊า พอแฮงเลย เฮาก็สิรอดบ่รอด แต่ว่าใจเฮามักเนาะ ใจเฮามัก เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ที่จริง โอ้ ต้นทุนเฮาก็ฮอดบ่ได้มีซ้ำ เก็บ 10 เก็บ 20 มาซื้อบัตร ออกมาแล้วก็เศร้าเนาะ ท้อไหม แต่ว่าสู้ต่อไป ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ เพิ่นก็ยังว่า เดี๋ยวอันฝนเซา บ่าวชัยสิพาพี่พาน้องออกไปยามโต่งหรือว่ายามลีเนาะ บ่แน่ปลาอาจสิล่อง เพราะว่าฝนตก ถ้าน้ำล้นไฮ่ ล้นคันไฮ่คันนาน่ะ มันต้องล่องอยู่แล้ว แต่เฮานี่ก็ยังว่าสิไปอันไทยอยู่ แต่ว่ารอบัตรเนาะ แต่เฮายังบ่ฮู้เลยว่าเฮาสิลงไปอยู่ไส พอแล้ว อาบน้ำเลย แต่เฮายังบ่ฮู้เลยว่าเฮาสิลงไปอยู่แถวใด เพราะว่าตอนนี้รอแต่บัตรก่อน บัตรมาจั่งค่อยว่ากัน โอ้ อาบน้ำเลยบ่เฮ้ย หันมาพี้ติ อันนี้สิรุ่นเขยหล้า อันนี้นะ สิก่อนบ่าวชัยนี่ อ้ายคนหนึ่ง บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง บรรยากาศรอบๆ เพราะว่าเฮาลงบ่ได้เนาะ มันแฮง เฮาอยู่เทิงเฮือนเนาะ ตกคักอีหลีเด้ เว้าเรื่องเฮือนก็เฮาก็ยังอยากเฮ็ดอยู่นี่ แต่เฮาบ่ทันมีเงิน เฮือนที่เฮาอยู่นี่แหละ กับพ่อกับแม่นี่แหละ หลังนี่แหละ มาสิเทปูน เทกันสาดนี่เฮาก็ยังบ่มีเงิน แล้วก็สิเฮ็ดเฮือนครัวอีก เฮือนครัวก็มันก็ได้แต่เสากับไม้ แล้วก็อิฐ ก้อนปูนเนาะ ก้อนบล็อกเนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำมันก็สิได้ตั้ง ก็ค่อยตั้งไปอีก ตกคักอีหลี เอาพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นะ เฮาปั่นผ้ามื้อเช้านี่เนาะ ปั่นผ้าจนว่าจนบ่มีตัวเสียที่แม่นเลยนะ เลยบ่ได้ใส่ฮอดเสื้อซ้ำ นี่เฮาอยู่เทิงเฮือน ตกคักอีหลี จักหน่อยมันเฮิงๆ แต่เฮาสิออกไปเบิ่งโต่งหรือว่าเบิ่งลีเนาะ เฮ็ดไว้อยู่สองสามหม่องพี่น้อง เฮาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ปลาหลายอยู่ แต่ว่ามัน โอ้ย มันบ่อนอยู่แถวไฮ่นา ปลาดุกปลาค่อปลาเข็ง เพราะนั้นมันตกกลางคืนก็ยังกบพี่น้อง ยังกบอยู่ โอ้ มันก็สิได้ คือสิคัก แต่ว่าฟ้าก็บ่ได้เหลื่อม ฟ้าบ่ได้ฮ้อง ฮ้องแต่ว่าฮ้องบ่แฮง แต่ว่ามันบ่เหลื่อมเด้ ถ้าฝนตกฟ้าเหลื่อมเฮาก็บ่กล้าไป แต่ว่าตอนนี้หนักขนาดพี่น้อง เริ่มแฮงมาอีกแล้ว อ้าว ตกแป๊บเดียวน้ำไหลโลด ป๊าดโธ่ เกิน ต่ำอีหลีเนาะ หม่องที่หน้าเฮือนเฮา เฮือนเฮากะ เฒ่าแม่ก็สิเข็นผายพี่น้อง ชีวิตประจำวันของเฒ่าแม่ ปั่นผาย ต้นมะเขียบนี่พี่น้อง ในนา เฮาลอยเอาตลอดได้ <laughs> อันนี้ได้ มันใกล้บ่อนเฮานอนเนาะ เฮาก็ลอยเอาจั่งซั้นแหละ เฮาเว้าเล่น เว้าหยอก เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอานะเอาอยู่ เฮาก็บอกเขาเจ้าเด้ ของญาติกันเนาะ เฮือนติดกันเด้ มาเป็นในหม่องใกล้เฮานอน มันหอมๆ เฮานอน ห้วย เฮาก็ปุดออกมาแต่ตะบองก็จัดการโลดแล้ว มันก็แซ่บเนาะ มันก็นวลโลดแล้วนี่นะ ไฟดับตอนนี้นะพี่น้อง ฟ้าบ่ฮ้อง แต่ว่าฟ้าบ่เหลื่อม พัดไฟดับเนาะ บ้านเฮานะแบบนี้แล้ว ฝนตกหน่อยเดียวก็ดับ คือมีปัญหาเลย พี่น้อง บ่าวชัยก็สิได้อำลาพาจากปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ เก็บภาพบรรยากาศฝนตกเนาะ แถวบริเวณรอบๆ แถวเฮือนแถวซานนี่แหละพี่น้อง วิถีชีวิตเป็นอยู่เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์เด้อพี่น้อง กดกระดิ่ง กดแชร์เนาะพี่น้อง เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวชัยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเฮ็ดมากะโดนแล้วเมื่อยแล้วพี่น้อง ท้อแล้ว แต่ว่าก็สู้ คือว่าแล้ว สู้ต่อไปเรื่อยๆ เอาละพี่น้อง ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี